Hours runs through the map. It could be a hard drow game, but if they do have that good start, if they are able to exit the laning phase with a couple
แถมยังมี bounty rune ด้วยครับ แต่ต้องเลี้ยงกระแส creep ดีๆนะ ไม่ใช่แบบรอเก็บ rune อย่างเดียวนะฮะประมาณนี้ครับ Body Block และ Frost Arrow ไปครับ อุ้ย miss ดอกสุดท้ายแต่ว่ามีเบนแซฟครับ ดูดทะลุไปครับผมสกอร์เป็นหนึ่งศูนย์ฮะแกมบีได้ first blood ก่อนอีกแล้วครับ วาวิ่งลงมาครับ ทางฝั่งไลออน Arrow ครับ อัดเข้าเต็มจังหวะนี้ฮะ เข้ามากันหมดเลยครับซูเมลก็รอปิด kill มาได้ครับ เอาตังค์ไว้ก่อนเลยครับ
Radiant's courier has
แล้วอุ้ยเตอร์ จัดการเคอเรียไปด้วยฮะ เหมือนประมาณว่าทางด้านดาวเรนเจอร์ก็ไม่อยากไปชนเลนกับเนเจอร์เพจครับ เพราะเนเจอร์เพจเอ่อเสกเนเจอร์คอมาฮะตัว summon เนี่ยมาบล็อกมันดีช็อต damage ของดาวเรนเจอร์ได้ แล้วตอนนี้โดนจับล็อกดีมคอยไว้เออร์สไปเปิดมา เวฟนั่นอีลาสซีออฟย้ำต่ออีกครั้งเคาะต่ออีกหนึ่งจีทอมสันตายครับผมอิมเมอร์ชันจัดการ ไนแมร์ครับ set up มาฮะ แล้วก็ดากเทล สักหน่อยครับผมตามด้วยฟอสแอโร่ไปเออร์สไปอีกทีถอยไม่ได้ครับเชนซีซีมันก็ร้ายกาจนะฮะ เออร์สไปหยุดย้ำต่อดีมคอยไหมฮะ แอโร่ยันลงใส่นั่นของปักต่ออีกหนึ่งทีครับผมและเรียบร้อยครับ
A strange time to hibernate.
รอน้ำจาก การสักทราบฮะ ชวีวิริยะนะครับ supporter เดือนแรกครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับครับ จอด tower ด้านล่างต่อครับอัพเตอร์ไลท์ จะถอยหรือเปล่าเก็บ Regeneration ไปก่อน Immersion โดน Ice Vortex ดัก
Radiant's top tower is under attack.
เนินเนินหนึ่งดวงชิลิทัศน์แปะลงไปเรียบร้อยครับ Immersion ตายฮะ สกอร์เป็นสี่ต่อสองครับตอนนี้ เออสไพรไปฮะชิลิทัศน์แปะที่ Immersion ดาวก็เทลเปิดมาย้ำต่อไล่คอไปใส่ด้านเนเจอร์เพจครับเนเจอร์เพจพยายามถอยด้านของท็อปสันจัดการอิมเมอร์ชันไปแล้วไล่ย้ำมาต่อที่นั่นนาย ไอว่าไงครับ จุกป่าจุกป่าท็อปสันก็รอ cooldown skill ครับผมแอสเซลสเต็ปนะอีกสี่วินาทีเข้ามาดูเรื่องก็เป็นแซป ง้างมาหาเหลี่ยมแอสเซลสเต็ปปาดหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยอีเทอร์หนึ่งนั่นเองนะครับตียันลงต่อ double kill นั่นท็อปสัน ครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
เออสปลายหยุดไว้ครับผมซูเมลดันมาสูงครับโดนเฮกโดนจับล็อกครับ จะกัดฟันวาร์ปกลับไม่ได้ผมเจอเวนนิ่งลิฟครับเข้าไปคิลลิ่งสปรีนั่นรอนอฟ
Radiant structures are fortified.
ฝั่งทางด้านโอของเดนเจอร์โดนก็น่าจะรู้ครับว่า มีวอร์ดฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
เขาไม่ดูอยู่ในจุดๆนั้นแอสโซเสร็จไปแล้วก็ทางด้านลิสแนน อิมเมอร์ชันจะถอยมาเออสไปหยุดไว้ต่ออีกทีอิมเมอร์ชันตายครับ ด้านล่างนี้พยายามทำเกมดีมคอถึงจับล็อกไปเบรกลิงก์มาย้ำอีกครั้งเรดไฟย้ำต่ออีลัสซิออกครับอัดเข้าเต็มรอดจากการซักซ่าไปฮะประเทศสวีเดนอาจไอประเทศของยุโรปอาจจะยังไม่เปิดแคมป์โอจีอะไรประมาณนี้นะครับ ดึงมาซาซอมแปะโลซักซ่าจากการอิมเมอร์ชันไปครับนะฮะ เปิดมาแล้วจังหวะนี้ครับเอิร์ธสไพรครับไล่ผ่านกันไปแล้วก็จัดการแอโร่ยังลงต่อหรือเปล่าท็อปสันโดนจับล็อกด้วยดีมคอยและดักกอนเทลอย่างเงี้ย ลำบากเหลือเกินครับใช้ชีวิตครับผม แบมเบรชมาครับ แอสซอเปิดผ่านไปแล้วก็ดากอนเทลอีลัสซิออกครับปาดเข้ามาอีกซักซ่าจัดการนั่นอัพเตอร์ไลท์ไปฮะ
Radiant's top tower is under attack.
มาเป็นด้าน บี เค บี ครับผมของทางฝั่งเอ่อ Void Spirit ครับ
Dire's middle tower is under attack.
ตีนั่น tower ไป ก่อน ฝั่งด้านล่างครับเคลียร์ไปถึง tower ที่สองไหมส่วนสเมลก็บอกเข้าตีโรชากับเซฟแล้วก็ทอมสันเลยฮะ เกมเร็วแล้วครับตอนนี้ จบคู่นี้มีคู่ต่อไปเป็นไวกิ้งแล้วก็นิกมานะครับรายการนี้ผมคิดว่าน่าจะเริ่มก่อนเวลานะฮะ ไม่ได้เริ่มตามเวลานะครับ สำหรับ อี เอส แอล เนาะ น่าจะคุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับ
Dire's bottom tower has fallen to the Dire.
เอจีซอมีมอร์ซอไปครับท็อปสันนะฮะ
Shadows.
มูไลชาโดครับ เดินเกมมาต่อครับซักซ่าพาเพื่อนตะลุยโลก นำร่องไปอุ้ยนี่
Radiant's top tower is under attack.
คือฝั่งซักซ่านี่ผสมอีออนดิสเลยนะ แบบไม่ต้องแบบล็อกผสมทีหลังเนี้ยยิงเสือนายแอสโซเซปป่าและอีเทอร์ดึงไม่หันมาดูดเลือดไม่ได้ด้วยฮะแล้วก็จะเปิดไว้แล้วก็เฮกย้ำต่อราเวทมาขั้นมาช่วยเหยียบสามก็จังหวะนี้เซฟแต่ว่าปักครับผมเข้าโฉบแนวหลังไปครับซูเมลตายไปแล้วครับทางด้านของฝั่งน้องสันนิใส่ครับเอจีซอมีพุทธแล้วฟอสไซโลหนืดย้ำไปใส่เซฟเซฟเรียบร้อยครับ
Fallen.
จังหวะสองจังหวะสามก็มีเหมือนกันครับแกมบิดและบาวตี้ลุ้นไปแอโร่ผ่านไปอ้าวซื้อเกิดมาโดนไอ้บลาสหรือไม่ครับผ่านไปโดนสองได้โดนสามเลยไหมเรียบร้อยครับเบนไดแบ็กไปฮะรอน้องผมไล่ยิงกดถึงหน้าตัวของฝั่งซักซ่าเบรนไฟมาไม่โดนซักซ่าต้องถอยก่อนอีกทีโนเทลก็ถอยเหมือนกันครับมานาหมดรอน้องว่าไงปั๊มครับผมถึงหน้าตัวของฝั่งเมจิกวานยิงเนินมาด้วยนั่นวิชเบนแล้วก็แวนนิ่งลิฟ วาร์ปกลับเลยเปล่าไม่วาร์ปผมและแอโร่ผ่านไปจังหวะจะแอบแซมผมบีเคบีเปิดสวนมารอน้องจัดการเล่นโนเทลไปแล้วทศสันยืนมองยืนจ้องอยู่ครับ รอนอฟถอยครับผม บี เค บี เปิดไว้ครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับทอมสันครับแอสซอลเปิดย้ำต่อสั้นๆจากการนั้นดีอาร์ไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ เดินมาครับเฮกเปิดย้ำต่อ แอโร่เลยไหมครับใส่เต็มเต็มหลังมาจังหวะนี้ทางด้านของฝั่งครับ ลังวุดต่อเรื่อยๆผมทอมสัน บี เค บี เปิดนำร่องกันไปฮะพยายามที่จะตัดพยายามที่จะโฉบ และชิวการเปิดมาครับผม ยังไงก็เซฟถอยก่อนนะครับ เซฟครับผมยังไม่มีอันติอันติเด้งมาพอดีครับในไฟนี้แต่เขาตัวทองกันหมดรอน้องครับพยายามจะถอยและเคลียร์ซัมมอนของด้านโนเทลออกไปครับเทมเอาเดอะโดมิเนเตอร์เซนทอร์
Dire's top tower is under attack.
เปิด มาครับอีเทอร์ดึงนิสมิเลตครับอัดไปทบสันจัดการอิมเมอร์ชันแล้วตอนนี้เจ้าซักซ่าจัดการได้ได้ไปฮะ เปิดมาแอสโซเซครับ เฮโร่ลงยาวต่อ ฝั่งด้านดีอาร์ครับผม ก็เก็บเก็บ บาลตี้รัวต้อง
Radiant's bottom tower is under attack.
save ชีวิตตัวเองไว้ฮะจอดด้านล่างครับเกมเร็วนะทีม โอ จี ครับไม่สนใจ ตีด้านของบารักชิวการเปิดมาแอโร่ครับยัดเต็มหลังย้ำต่อเคาะอีกหนึ่งทีเซฟ จัดการด้านไอไปแล้วครับ
Radiant's middle tower is under attack.
เรียบร้อยแล้วไล่ตีย้ำต่ออีเทอร์ดึงมาจากวันนี้ครับทศสันจัดการอิมเมอร์ชันไปฮะ
Dire are scanning.
ดาวก็เทลเปิดไปฟอนโลยิงไม่เข้าผมกาชไปหนึ่งทีครับ และตอนนี้ครับไอแบลสวนมาต่อเหมือนกันทางด้านอิมเมอร์ชันโดนกดยับยั้งจากซูเบลครับด้านหลังนี้ใครไปดีคอยจับล็อกต่อฆ่าโนเทลไปแล้วครับ ยังไงดีครับสเปราล็อกไว้ที่อัพเตอร์ไลท์ดาก็ไหนดาก็ไหนเดินไม่ออกแล้วก็ตายไปครับ
ทำแฟรนซิโตไปดูโอจีไปจริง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 
ดับเบิลคิวนั่นซูเบลแล้วตอนนี้ครับทอมสันโดนกัชลงย้ำโอ้โหใส่หน้าตัวของอากานิมชาหรือไม่ครับติดไฮเปอร์ไฮเปอร์โทเมียครับผมฟอนเซโลของดาวเรนเจอร์บอกแล้วทีนี้ดาวเรนเจอร์โดนโอบล้อมยิงยิงมันด้วยชิวการแล้วก็ขึ้นน้ำครับ สวนสยามทะเลกรุงเทพครับผมกัชหมู่ฮะอากานิมของไททันเตอร์ถึงหรือเปล่าแต่ดูไม่น่าจะถึงแล้วไอแบลสปาผ่านเข้าไปหมับเขาให้ครับโดนมาปามาจากบ้านแล้วครับแล้วก็กัชย้ำต่อทางด้านโดสเต็ปครับผมละลายครับตัวสิ่งปลูกสร้างโดยรอบจอทั้งหมดสี่ไปแล้วหนึ่ง แล้วก็กัชปาดพลังมาหนึ่งหนึ่งสโลลดกรอบแล้วก็ทำ damage ด้วยครับกัชหมู่ของด้านไทฮันเตอร์ แอโร่ครับผมรีเช็คในบ่อพยายามจะทำอะไรผมแต่ยีโร่เซนนี้น่าจะได้บ่อไม่ได้ครับสำหรับเล่นโอจีสโมกพยายามจะออกจากบ้านครับแกมบิดโอบล้อแล้ว push ออกไป และนี่ครับผมก็กัชไปเรื่อยดาวก็เทลเปิดมาใส่ราเวทเหยียบขั้นไว้ไม่ให้เปิดบีเคบีแล้วทางฝั่งปักตายผมมีบายแบ็กอยู่ฮะ ยืนเนียนๆไปแอโร่ยัดลงหลังไลออนไม่รอดต่อด้วยเดนเบดและ จี จี ของแกมบิด โอ จี ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับได้แข่งต่อในช่วงตีหนึ่งเจอกับวีตัดปรัว